เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ขัดข้องทางเทคนิคค่ะเรามาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อในช่วงนี้ค่ะกับคดีอากงค่ะซึ่งก็ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวในลักษณะของงานอีเวนต์นะคะอย่างที่ดิฉันได้เรียนไปเมื่อสักครู่ละค่ะซึ่งพวกเขาจัดงานในลักษณะอีเวนต์นั้นเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขและก็ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะอย่างที่เมื่อวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะก็เพิ่งมีการจัดงานนะคะของกลุ่มที่มีการจัดตั้งขึ้นมาตามสถานการณ์นะคะว่า ชื่อกลุ่มนะคะว่าเราคืออากงค่ะ โดยภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะคะนี่ก็คือภาพของการจัดกิจกรรมครั้งล่าสุดค่ะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งก็มีเนื้อหาพุ่งเป้าไปที่การเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 โดยข้ออ้างว่าเป็นกฎหมายที่ริดรอนสิทธิและเสรีภาพการแสดงออกตามหลักประชาธิปไตย กลุ่มเราคืออากงก็ได้เขียนแถลงการขึ้นมาฉบับหนึ่งนะคะโดยมีใจความว่า เราต่างปฏิเสธไม่ได้ว่าท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองหลายปีที่ผ่านมาการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นประเด็นหนึ่งที่ถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุดมีการกล่าวหาฝ่ายต่างๆว่ามีเจตนาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งนำมาเป็นเงื่อนไขหนึ่งของคณะปฏิรูปการปกครองในการทำรัฐประหารขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในปี 2549 ความรุนแรงของสถานการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้นนะคะก็เกิดขึ้นจากทั้งตัวกฎหมายเองรวมถึงอุดมการณ์และวัฒนธรรมที่อยู่เบื้องหลังการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวอาทิ 1. ตัวบทกฎหมายที่มีนิยามคลุมเครือโดยเฉพาะการดูหมิ่น ทำให้การใช้และตีความกฎหมายเป็นไปในลักษณะที่กว้างขวาง 2. อัตราโทษที่กำหนดสูงเกินไปและไม่มีความได้สัดส่วนกับหลักประชาธิปไตย 3. การตีความกฎหมายอาญามาตรา 112 ให้เกี่ยวกับความมั่นคงส่งผลให้กระบวนการพิจารณาคดีมักเป็นไปโดยลับทำให้ไม่อยู่ในวิสัยที่จะตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของกระบวนการได้ 4. การบังคับใช้กฎหมายซึ่งสามารถให้ใครฟ้องใครฟ้องร้องใครก็ได้ส่งผลให้กฎหมายถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง 5. อุดมการณ์ราชาราชนิยมซึ่งรายล้อมกฎหมายได้ครอบงำทัศนคติของบุคคลดังเห็นได้จากคำพิพากษาในหลายกรณีที่ตัดสินจากความจงรักภักดีซึ่งเป็นมโนสำนึกภายในที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ คุณผู้ชมคะทั้ง 5 ข้อเรียกร้องที่มีทั้งในเรื่องที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ของเราเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะคะซึ่งก็จำเป็นละค่ะที่จะต้องทำการแจกแจงอย่างละเอียดดังนี้ค่ะ โดยข้อ1นะคะการอ้างว่ากฎหมายคลุมเครือก็ต้องพิจารณาในเนื้อหาหรือบทบัญญัติที่ระบุการกระทำความผิดค่ะว่าต้องกระทำการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้าย และถามกลับไปว่าทั้ง3คำนี้ไม่ชัดเจนหรือมีความคลุมเครืออย่างไรเพราะว่าเป็นนิยามที่ใช้กับกรณีการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาทั่วไปด้วย และก็เป็น3ความหมายนะคะที่ห่างไกลเหลือเกินค่ะกับคำว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างสิ้นเชิงซึ่งก็น่าแปลกใจไม่น้อยนะคะว่าผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยกลับไม่เข้าใจขอบเขตของคำว่าสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นว่าจะละเมิดสิทธิและเสรีภาพผู้อื่นไม่ได้ ประเด็นที่2ค่ะกรณีที่บอกว่ามาตรา 112 กำหนดโทษสูงเกินไปและไม่มีความได้สัดส่วนกับหลักประชาธิปไตย ซึ่งก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดแล้วนะคะที่กลุ่มเราคืออากงจะต้องย้อนกลับไปศึกษารัฐธรรมนูญที่ได้นิยามความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้อย่างไร โดยมาตรา 1 ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา 2 ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 8 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ มาตรา 10 ที่ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย คุณผู้ชมคะและก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าสถาบันนั้นก็เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเพราะฉะนั้นแล้วค่ะการดูหมิ่นดูแคลนในทางที่เสียหายก็ย่อมกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของคนในชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งของความแตกแยก และเราจะข้ามไปดูที่ข้อ 5 กันเลยนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นการบิดเบือนอย่างร้ายแรงค่ะว่าคำพิพากษาตัดสินจากความจงรักภักดีและเป็นมโนสำนึกภายในที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะยกตัวอย่างจากคดีอากงนะคะที่ศาลได้ทำการไต่สวนพยานแวดล้อมพยานโจทก์ซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีจนแน่ใจว่าหลักฐานที่นำมาประกอบการตัดสินนั้นมีความครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ส่วนประเด็นข้อเรียกร้องที่ 3 และที่ 4 ของกลุ่มเราคืออากงเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาจากเจตนาอันบริสุทธิ์ค่ะก็เป็นเรื่องที่จะต้องถูกนำมาพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าไม่ว่าคดีใดก็ตามกระบวนการพิจารณาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญละค่ะที่จะก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับคดีนั้นๆนะคะ โดยข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ค่ะซึ่งเราก็ได้จำแนกออกมาในส่วนของวิธีการพิจารณาความอาญาซึ่งก็เป็นคนละส่วนกันกับบทบัญญัติหรือเนื้อหาของมาตรา 112 ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการพิจารณาด้วยความเป็นธรรมโดยพนักงานสอบสวนค่ะ และโดยข้อเท็จจริงก็จะต้องเป็นประเด็นที่กลุ่มเราคืออากงนั้นน่าจะเข้าใจดีอยู่แล้ว เพราะในแถลงการตอนหนึ่งที่ระบุว่าการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นประเด็นหนึ่งที่ถูกหยิบยกมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุด มีการกล่าวหาฝ่ายต่างๆว่ามีเจตนาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ จนกระทั่งนำมาเป็นเงื่อนไขหนึ่งของคณะปฏิรูปการปกครองในการทำรัฐประหารขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในปี 2549 ก็ถือเป็นการตอบคำถามในเบื้องต้นแล้วนะคะว่าความขัดแย้งทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นความขัดแย้งของฝ่ายที่ต้องการที่จะหาผลประโยชน์และก็อำนาจกันเองนั่นเอง อันเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทางการเมืองที่ว่ามานี้เลยค่ะ หากแต่ว่าพฤติกรรมของการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นทั้งจากผู้ต้องหาและก็นักโทษคดีมาตรา 112 ก็คือการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ราชินี องค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อย่างไร้เหตุไร้ผลนั่นเองค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ 15 คณาจารย์ซึ่งก็นำโดยดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิริก็ออกมาเรียกร้องค่ะให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองการฟ้องร้องในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ประกอบด้วยหลายฝ่ายเพื่อทำหน้าที่ที่จะกลั่นกรองก่อนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดนั้นสามารถใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นเครื่องมือทางการเมืองนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะก็มักจะมีความพยายามเชื่อมโยงอัตราโทษค่ะอัตราโทษของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นำไปเปรียบเทียบกับอัตราโทษของกฎหมายในต่างประเทศนะคะที่ประเทศไทยของเราและประเทศตะวันตกก็มีพื้นทางด้านของจิตใจความคิดวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะและนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงสุดท้ายค่ะ